นี่ไม่ใช่ควันหลงตรุษจีนนะฮะแต่วันนี้จะพาไปดูคณะเชิดสิงโตฮะตุ้งแช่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 เป็นคณะเชิดสิงโตเจาะแจ๊ะจับโจรเอ๊ะ
ว้ายมา
ฟังและชื่อแปลกๆคณะนี้
มีเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะด้วย
มีเจาะแจ๊ะด้วยแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือปฏิบัติการของสารวัตรแจ๊ะนำทีมสืบนครบาลปลอมตัวเป็นคณะเชิดสิงโตฮะคุณผู้ชมฮะ
เออ ว้าย
และคราวนี้ฮะไปบุกงานวัดที่นนทบุรีฮะถามว่าไม่ใช่ไปโชว์สิงโตนะฮะหรือว่าตำรวจต้องการเงิน
เข้าวัดต้องไปสวดมนต์
ไม่ใช่ฮะแต่ปรากฏไปเชิดสิงโตเพื่อไปจับโจรรายนี้ฮะ
โอ้
ฉายาของเขาคือโจโจ้ย่องเบาฮะคุณผู้ชมฮะเพราะถึงขนาดบังอาจเลยฮะใช้คำนี้เลยฮะงัดบ้านผู้กำกับไม่ใช่ผู้กำกับหนังนะฮะผู้กำกับตำรวจเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ3 วันติดฮะอ้าวไปดูก่อนฮะเชิดสิงโตยังไงฮะคณะนี้ฮะคณะเจาะแจ๊ะจับโจรครับ
หัวสิงโตยังไม่เห็นเป้าหมาย โยกหน่อยโยกหน่อย นอนลงนอนลงนอนลง
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อคนร้ายฮะจับยากดังนั้นฮะคณะเชิดสิงโตนี่ฮะคณะเจาะแจ๊ะจับโจรฮะ
อ่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องไปจับเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะโจโจ้ย่องเบาเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นช่วงที่ชุดสืบสวนนครบาลฮะแล้วก็นำทีมโดยสารวัตรแจ๊ะฮะปลอมตัวเป็นคณะเชิดสิงโตเนี่ยฮะคุณนุ่นเนียนไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้โหเต้นอย่างพลิ้วเลยนะคะ
ทั้งเชิดสิงโตทั้งแต่งเป็นแป๊ะยิ้มนะฮะแล้วก็มีการสวมชุดกี่เพ้าแบบนี้เนี่ยฮะเพื่อเนียนไปกับงานวัดที่จังหวัดนนทบุรีฮะสุดท้ายสามารถฮะเข้าชาร์จจับกลุ่มนายโจโจ้หรือฉายาของเขาคือโจโจ้ย่องเบาเนี่ยแหละฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับคดีลักทรัพย์และบุกรุกคุณผู้ชมจะเห็นไหมฮะโอ้คือตำรวจอะตำรวจน้ำดียังมีอยู่มากนะฮะและที่สำคัญเห็นไหมฮะตำรวจไม่ใช่อยู่ดีหยุด
ค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่นะฮะไม่ใช่จับกันโจ้งๆแบบนั้นเห็นไหมฮะตำรวจในคราบสิงโตค่อยๆตุกแช่ตุกแช่ตุกแช่เชิดเข้าไปใกล้ๆตัวโจโจ้ย่องเบา ขณะที่โจโจ้กำลังเดินอยู่ในวัดพอสบโอกาสฮะคุณผู้ชมฮะปกติตุ้งแช่ตุ้งแช่สิงโตมันจะงับเงินถูกไหมหรืองับส้มปรากฏฮะหัวสิงโตฮะก็เลยเข้าล้อมแล้วก็งับเข้าที่หัวโจโจ้รวบตัวได้ชนิดที่โจโจ้ถึงขั้นงงอ่ะคุณนุ่น
อืม อ่าค่ะ โอ้
งงฮะไม่คิดว่าตัวเองจะถูกจับด้วยวิธีการนี้ฮะคือคณะสิงโต
คือกำลังเพลินกับสิงโตอยู่เลยนะคะ
แล้วสังเกตดีๆฮะคนที่เชิดหัวสิงโตและเป็นคนที่จับ ทางด้านของโจโจ้ย่องเบาคือสารวัตรแจ๊ะนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่จะเข้าควบคุมตัวโจโจ้ย่องเบาฮะสายลับเนี่ยแจ้งบอกว่าโจโจ้เนี่ยนัดเพื่อนมามั่วสุมเสพยาที่วัดแห่งหนึ่งครับในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีตำรวจก็เลยซ้อนแผนฮะสวมบทนักแสดงเชิดสิงโตเฝ้าดูเป้าหมายก็คือโจโจ้ย่องเบาอยู่พักใหญ่พอสบโอกาสสิงโตตัวนี้ก็คือสิงโตเจาะแจ๊ะเนี่ยแหละฮะก็เลยงับหัวรวบตัวโจรแสบรายนี้ทันทีก็คือโจโจ้ย่องเบาเนี่ยแหละฮะ
ค่ะซึ่งวีรกรรมของโจโจ้คนนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าถึงขนาด ย่องบุกไปที่บ้านพักของนายตำรวจระดับผู้กำกับ สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลยนะคะ
ครับผม
บ้านพักที่ย่านประชาชื่นแล้วไม่ได้ไปคืนเดียวไงไป3ครั้งในรอบ3วันเอาพระเครื่องเอาทรัพย์สินไปเพียบเลยนะคะแถมครั้งสุดท้ายเนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็นผู้กำกับเกือบจะจับได้นะเขาโชว์ความไวหนีรอดไปได้ไม่พอค่ะหันมายิ้มเย้ยผ่านกล้องวงจรปิดอีกต่างหาก
ครับ โอ้โห
เยาะเย้ยไหมแบบนี้มันหยามกันชัดๆหลังจับโจโจ้ได้แล้วนะคะเจ้าตัวก็สารภาพทั้งน้ำตาเลยบอกโอ้ยคุณตำรวจผมนี่พเนจรหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่11ขวบหนังสือก็ไม่ได้เรียนชีวิตเนี่ยวนอยู่กับยาเสพติดกับคดีลักทรัพย์มาแล้ว6คดีปัจจุบันเนี่ยโจโจ้กลายเป็นคนเถื่อนนะเพราะบัตรประชาชนก็ยังไม่มีเลยค่ะ
ครับผม คือคุณนุ่นฮะปรากฏว่าพอนับคดีที่ก่อเหตุที่บ้านของผู้กำกับในสังกัดบชน.ย่านประชาชื่นถึง 3แล้วบวกกับคดียาเสพติดและลักทรัพย์บวก6รวมแล้วรู้ไหมฮะกี่คดีแล้ว
อย่าบอกนะว่ามากกว่านั้น เท่าไหร่
9คดีฮะโจโจ้ย่องเบาฟาดไป9คดีแล้ว
อ๋อบุก3คืนมันต่างกรรมต่างวาระใช่ไหม
ถูกต้องฮะมาเลยตอนนี้เนี่ยโจโจ้นี่9ครั้งแล้วฮะที่ก่อเหตุฮะคุณผู้ชมฮะและเจ้าตัวก็ยอมรับฮะโจโจ้ย่องเบาบอกคาดไม่ถึงจริงๆว่าตำรวจจะมามุกนี้ฮะเพราะปลอมเป็นคณะเชิดสิงโตมาจับตนและคราวนี้ฮะพอจนมุมจริงๆอ้อนวอนขอความเมตตาฮะทีมของนี่ฮะคณะจอแจ๊จับโจรเนี่ยฮะบอกว่าถ้าพ้นโทษครั้งนี้อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยพาไปทำบัตรประชาชนถูกต้องเพราะอยากสมัครงานและกลับตัวเป็นคนดีจริงๆแต่คดีอะคุณนุ่นก่อตั้ง9คดีตั้งแต่62 64 68แล้วก็ล่าสุด69ก่อเหตุบ้านผู้กำกับในสังกัดบชน.ย่านประชาชื่น3ครั้ง3คืนติดอ่ะ
อ๋อ
และที่สำคัญคุณผู้ชมรู้ไหมฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีสารวัตรแจ๊ไปตุกแช่ตุกแช่ตุกแช่ทำคณะเชิดสิงโตแล้วจับได้ทราบไหมฮะว่าคณะ
อ๋อ
ของแจ๊สารวัตรแจ๊ตามจับ3ครั้ง3ครั้งจับไม่ได้ฮะมันเลยมีคำสั่งฮะว่าครั้งที่4ต้องจับโจโจ้ย่องเบาให้ได้
ค่ะ
คือโจโจ้ย่องเบาเนียนมากจับไม่ได้เลยถ้าไม่ใช้วิธีการนี้ก็ยังจับไม่ได้คุณนุ่น
คิดดูสิว่ามันจะขนาดไหนถึงขนาดไปก่อเหตุซ้ำที่เดิมในช่วง3วันติดกันน่ะ
ถูกต้องและคดีรวมแล้ว9คดีก่อนจะกลับตัวเป็นคนดีชดใช้9คดีก่อนดีกว่านะครับผม
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax